สวัสดีครับผม พบกันอีกครั้งครับกับการวิเคราะห์กราฟ Altcoin โดย CryptoSai ครับผม ก็ในวันนี้ฮะ ก็วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีนะครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้ง เมื่อวานโดดไปงานของ Quest of t y l o g a มาครับ ก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะ เออ ก็ถ้าใครสนใจหรืออะไรอยากจะคุยกันก็เข้ามา Discord Hotel de Mentía ได้ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าใน hotel <laughs> เออ ไปฟังโปรเจกต์อื่นแต่มาเล่าในที่นี้ครับ นะ โอเค อ๋อ แล้วก็สำหรับ Bitcoin เมื่อกี้ผมลืมดู ผมอัดคลิป โอ บี เอส ใช้โปรแกรม โอ บี เอส โอ บี เอส อัดคลิป ไม่ มันไม่เก็บภาพ ก็เดี๋ยวผมจะ recap อีกรอบนึงหลัง Altcoin นะครับ หลังเหรียญ Altcoin นะ โอเค มา เราเริ่มกันเลย สำหรับ Ethereum ครับวันนี้ Ethereum มีการย่อหลุดโซนอยู่แล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้เขายังไม่หลุดมาเลยตั้งแต่วันที่ สิบหก ที่เราตีโซนให้เขาในโซนสีเหลือง แต่ไม่เป็นไรวันนี้หลุดแล้วก็หาโซนใหม่กันนะ อ่า ได้ละ โซนนี้ ส่วน low low ขอดูหน่อยว่า Daily ไม่ช่วย โอเค สี่ชั่วโมง อืม อืม ได้โซนนี้มา น่าสนใจ อู้ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องโซนนี้ ขอไม้บรรทัดวัดหน่อย สองเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ ประมาณนี้ได้อยู่ Daily ล่ะ ขอดู Daily อีกรอบหนึ่ง อืม เจอละ อืม อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ยอม ยอม เพราะว่า Daily ก็แข็ง ตรงนี้ Daily น่าจะแข็งอยู่นะครับ แถว หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ อืม โอ้โห เลข ใกล้เลขสวยครับ ก็ หนึ่งพันแปดร้อย พอดี พอดี หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันแปด ปึ๊บ โอเค โซนนี้น่าสนใจแล้ว ไม่ควรหลุดแล้วนะครับ ถ้าหลุดอาจจะไปเจอกันอีกทีแถวแถว แถวแถวโซนนี้ เส้น moving average ใช่ แถวแถว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีเส้น เอ็ม เอ สองร้อย time frame สี่ชั่วโมงจะมารอรับอยู่นะ ก็ไม่ควรหลุดครับ อืม เพราะว่ากรณีที่ร้ายที่สุดคือหลุดลงมาหล่นมาเนี่ยก็ ถ้าสมมติหลุด stop loss เนาะ ลงมาตุ้ม แล้วก็มา sideway กลางๆ ก็ หก หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอ่วมอยู่นะครับ ก็สำหรับ Ethereum ครับ ในวันนี้นะครับ Indicator เนี่ยยังติดเป็น Regular Bearish Divergence เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้ก็มีการที่ว่ายอดของราคาทำ Higher High แต่ อาร์ เอส ไอ ครับทำ Lower High ก็เลยทำให้ทรงของเขายังไม่สวยนัก ตอนนี้ก็ถือว่ามีการย่อลงมาอีก ที่กลัวที่กลัวตอนนี้คือ อาร์ เอส ไอ อาจจะย่อหลุดลงมาข้างล่าง เพื่อที่จะล้าง Divergence ก่อนหรือเปล่า ซึ่งแปลว่าถ้าหากเขาย่อหลุดลงมาถึงข้างล่างเนี่ย ตรงนี้เลยเนี่ย อาจจะมีการย่อลงต่อได้ อ่า ถ้าถามว่าประมาณไหนก็ อืม เนี่ย โซนนี้เลยแถวแถวหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ คิดว่าน่าจะถ้าย่อเนี่ยสะบัดแรงๆมาปึ้ง อย่างนี้ โป๊ะ แล้วก็ทำทรงแถวๆนี้ก่อนที่จะขึ้นกลับขึ้นไป แล้วก็กลับมา sideway โซนเหลืองนะครับ อาจจะเป็นทรงแบบนี้ได้ ต้องรอจังหวะดูนะนะครับนะครับ โซนสีเขียวก็ย่อลงมาสักเล็กน้อย หลังจากที่ยังไม่สามารถขึ้นต่อได้ในตอนนี้ อืม โอ้ ลืมพาไปดูพวก อ่า Fear and Greed Index เนาะ สักหน่อยนะ ไป อืม มี Fear and Greed ครับ ตอนนี้ตัวเลขอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด หน่วย พรุ่งนี้น่าจะลดมากกว่านี้ ก็น่าจะกลัวเพิ่มขึ้นบ้างครับ เป็น Fear เหมือนก่อนหน้านี้เป็น Neutral ก่อนนิดนึงใช่ไหม หรือเปล่า นะครับ แต่ตอนนี้เป็น Fear อยู่ อืม ส่วน อืม โอเค ส่วน Altcoin Season ครับ ตอนนี้ก็มีการที่ว่าพุ่งขึ้นกว่าเมื่อวานมาในระดับหนึ่ง จากเมื่อวานครับอยู่ที่ แปดสิบสอง วันนี้มา แปดสิบหก เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งละ ก็ศักยภาพของ Altcoin เริ่มน่าสนใจเหมือนกัน อืม ได้ได้โอเคครับ ก็สำหรับ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย Indicator ยังไม่สวยนัก ยังไม่ค่อยสวยนะครับ Stochastic อาร์ เอส ไอ ก็ยังไม่ cross up เพิ่ง cross down ไปอีกรอบหนึ่ง เอ็ม เอ ซี ดี มีการเปลี่ยนสีด้วยยังไม่ไม่สวย อาจจะต้องรอ time frame สอง ชั่วโมงในการ cross up ให้ได้ก่อน ถ้า สอง ชั่วโมง Stochastic เขา cross up ขึ้นได้ cross up ขึ้นได้เนี่ย อาจจะน่าสนใจขึ้นนะ รอดูก่อน ส่วน time frame daily ครับ ไม่ได้สวย time frame daily ยังไซอืมเดี๋ยวนะ อ๋อ ยังยังไม่เกิด divergence คือผมเห็น อาร์ เอส ไอ ครับเขาทำ higher low ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันจะขึ้นได้ไหม แต่ตอนนี้ก็คือต้องรอจังหวะก่อน ถ้ามีเงยขึ้นอีกสักรอบหนึ่งอะถึงจะรู้ว่าจะสามารถขึ้นต่อได้ไหม แต่ทรงของ Daily ของของ Ethereum ดูจะดูดีอยู่เหมือนกัน ดีกว่า Bitcoin หน่อยหนึ่ง แต่ว่าภาพใหญ่ไม่ได้ดูดี <laughs> ภาพใหญ่คือลงลงลงแบบหาจุดขึ้นไม่ได้เลยในภาพ Daily นะครับ เพราะว่าแท่งวันนี้ปิดไม่ดีก็อาจจะทำให้ติดแท่งแดงของ เอ็ม เอ ซี ดี อืม จะทำให้ทรงไม่สวย โอเค เพราะฉะนั้นก็แถวแถว หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจของ Ethereum ในตอนนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีของรอดู สอง ชั่วโมง Stochastic Cross Up ก็ลองหาจังหวะดู แต่ Stop Loss ต้องมี หนึ่งพันแปดร้อย เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วนะครับ ต่อมา เอ ดา ครับ ADA เหมือนกับเมื่อวาน ผมอ่านข่าวอยู่ เมื่อวานเนี่ย ADA เหมือนกับว่า hard fork น่าจะ อ่า Vasil Vasil hard fork น่าจะใกล้ที่ว่าจะได้ใช้งานจริงนะครับ ก็ ก็แข็งอยู่เมื่อวานนะ วันนี้ไม่แข็งแล้ว เพราะเมื่อวานแวะดูอยู่เหมือนกัน โอเค
มัน มัน hard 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 fork ของใครอาจารย์
ครับของ ADA ครับผม อ่าเป็นวาซิลเขาชื่อวาซิล
อ๋อ
hard fork อ่ะ
อ๋อเพิ่งเคยได้ยิน
ใช่ มันมีการขึ้นก่อนนะเนี่ยนิดนึงด้วย มันมีการที่ว่า ADA มันแข็ง แต่สุดท้ายแล้วสุดท้าย ADA วันนี้รับไม่ไหวครับ อ่า แบกคนเดียวไม่ไหว <laughs> ฉันกำลังจะตายนะ ไม่ไหวจริงๆ ก็ลงตามเพื่อน เพราะว่าสุดท้ายบิตคอยลง Ethereum ลง ออคอยตัวอื่นๆก็ลงตามได้อยู่แล้วนะครับ เออเพราะว่าไม่อยากจะ มันไม่อยากจะแข่งสู้แหละ เพราะว่าด้วยหลายๆอย่าง สู้ไม่ไหว มาได้โซนแล้วครับ ก็สำหรับโซนของ ADA จุ๊บอีกนิดนึง อ่า โซนนี้ครับน่าสนใจ แถวแถว ศูนย์จุดสองห้าสาม ดอลลาร์ครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจวันนี้ ที่ ADA ไม่ควรหลุดนะครับ ไม่ควรหลุดน่าจะย่อประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม โอ้ สองจุดสองจุดห้า เหรอ ได้ได้ได้ ก็ถือว่าได้ออกเร็วขึ้นถ้า สองจุดห้า ส่วน high เนี่ย เอา high ของช่วงที่เขาไป peak เลยแล้วกัน เมื่อช่วงตอน เจ็ดโมงเช้า อ่ะ เมื่อช่วงช่วงตอน สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ตอนที่เขาขึ้นขึ้นกัน นะ เอาเอา peak นั้นก่อน เตปั๊บ โอเค ประมาณนี้ได้ อืม ถือว่าน่าสนใจ จึ๊บ โอเค สำหรับ ADA ประมาณนี้ครับ ส่วน Indicator ครับ ยังไม่มีการ cross up อะไรเลย ไม่สวย ยังไม่สวยนะครับ ทำ lower low lower low ที่ต่ำกว่าวันที่ สิบ ด้วย จะถ้าจะเกิดจะเกิดเป็น hidden hidden bullish อ่า hidden bullish divergence นะครับ แต่ว่ายังไม่เกิด ย่อลงมา โซแค Stochastic เอส ไอ ก็ยังไม่สวยครับ ไม่สวย ไม่สวย Daily ด้วยไหม Daily เช่นเดียวกันครับ เหมือนเพื่อนนะ เหมือนเพื่อน สี่ชั่วโมงยังไม่ cross up ช่วงนี้การ cross up ที่จะขึ้นอีกรอบหนึ่งยังมีความ สำหรับผมผมมีความเห็นว่าอาจจะเป็นแบบเด้งสู้เพื่อที่จะลงต่อได้ อ่า อาจจะเป็นแบบนั้นก่อน อืม โอเคครับ ต่อมา Solana อ้าว Solana วันนี้มีอ่านข่าวครับ อ่า Jump Crypto จะทำการเหมือนกับว่าพัฒนาเกี่ยวกับ อ่า validator วา อ่า validator validator node นะครับ จะเพิ่มความแข็งแรงให้ ก็เหมือนกับว่าจะสนับสนุนให้ Solana เนี่ย มีการแข็งแรงที่มากขึ้นนะ แต่ตอนนี้ยังครับ มันแข็งไม่ได้หรอก ตอนนี้ตลาดลงมันก็ต้องลงตาม แต่อนาคตครับ ถ้าหากว่า Solana ขึ้นอาจจะขึ้นได้รุนแรงขึ้นละ เพราะว่ามีข่าวดีบ้าง อืม โอเค อืม ขอโซนนี้แล้วกันสำหรับ Solana อืม อ่า โซนนี้ได้ครับ Solana ครับ แถวแถว สี่สิบจุดสาม ดอลลาร์ครับ เป็น stop loss ที่น่าสนใจครับ สี่สิบจุดสาม ดอลลาร์นะ stop loss นี้น่าสนใจแล้ว ไม่ควรหลุดนะ ไม่ควรหลุด ขอเลยว่าอย่าหลุด ถ้าหลุดไปเจอกันอีกที เดี๋ยวขอหาก่อน อืม ก็ไม่ลึกนะ ถ้าหลุดก็หลุดมาแค่แถวนี้ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่า ได้ ประมาณนี้ ลึกไม่ลึกดูไม้บรรทัดแล้วกันเนาะ ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่ครับ อาจจะลงมาประมาณนั้น หรือไม่ก็มาทดสอบโซนกดด้านล่างอีกรอบหนึ่ง ก่อนหน้านี้ที่เขาเคยรับไว้อยู่ในอดีต เนี่ยครับ แถวๆโซนสีฟ้าด้านล่าง เพราะว่าตอนนี้ถ้าหากว่าเราคิดว่าเขาลงมา revisit ตรงเนี้ย ถ้าหากว่ารับอยู่จริงๆอ่ะ ผมว่าจะแข็งอยู่นะ หมายถึงว่าถ้าหากว่า สี่ ชั่วโมง ปิดเสร็จแล้วทำทรง sideway ปุ๊บปุ๊บ แถวๆเนี้ย แล้วก็พยายามยืนเหนือได้ สักระยะหนึ่งอ่ะ แล้วก็ค่อยขึ้น ก็อาจจะดูดีนะครับ ส่วน Indicator ครับ Time Frame สี่ ชั่วโมงยังไม่มีสัญญาณที่สวยเท่าไหร่ เหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อนยังไม่สวย สอง ชั่วโมงยังไม่ cross Daily ยังไม่ขึ้นนะ ตามสภาพตลาดครับ ไปไม่ไหวจริงๆ โอเค อืม ปึ๊บ ประมาณนี้ สำหรับเพื่อนๆ ถ้ามีข่าวแชร์กันได้นะฮะ ว่าแบบ เฮ้ย เหรียญตัวนี้มีข่าวนี้นะครับ นับ อะไรแบบนี้ พอดีช่วงนี้ไปฟัง เอ็ม เอ มาหลายโปรเจกต์ <laughs> ลืมข่าวเกี่ยวกับเหรียญเลยนะครับ เออ โอเค สี่สิบจุดสาม ดอลลาร์ครับ โซลาร่าไม่ควรหลุด เนี่ย โอเค เนี่ยลงมาโซนสีแดงเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็ปรับโซนให้เขาใหม่นะครับ ก็จะสามารถลงมาได้แถวๆโซนนี้ อืม นะ ส่วน ไฮ อืม โซนนี้ได้ อืม โซนนี้น่าสนใจ ส่วนโซนสีเขียวย่อลงมาลูก อ่า เพราะว่าตอนนี้กาวไม่ไหวครับ โซนสีเขียวก็ต้องย่อก่อนละ ย่อลงมา ค่อยรับก่อนแล้วค่อยพาเขาขึ้นใหม่ๆ โอเคครับ สำหรับเนี่ยก็โซนสีเหลืองครับ เดี๋ยวขอปรับตัวเลขให้นะ เมื่อกี้เลขเจ็ดขอหกหกแล้วกัน มันเลขง่ายดี ก็ สี่จุดแปดหกหก ดอลลาร์ครับ สี่จุดแปดหกหก ดอลลาร์นะ เป็น stop loss ที่น่าสนใจสำหรับ NEAR Protocol นะครับ ก็ไม่ควรหลุดนี้ indicator เหมือนเพื่อน อืม เหมือนเพื่อนยังไม่มีการ cross up ของ time frame เล็กๆด้วย Daily ก็ยังไม่ cross ครับ ถ้าช่วงเนี้ยเขาสามารถ sideway ได้จริงๆแล้วถ้าทุกๆตัวเนาะ สามารถ sideway สามารถ sideway ได้อยู่ในโซนสีเหลืองครับ มีโอกาสขึ้นแรงๆได้อยู่นะ เพราะว่าในตอนนี้ครับ ถ้าดูจาก time frame daily เนี่ย มันเหมือนกับว่า Stochastic เอส ไอ อ่ะ เดี๋ยวเอาเป็น Ethereum แล้วกัน ตัวจี๊ดเลย Stochastic เอส ไอ ครับ ใน time frame ของ daily เขาไม่ได้ลงมาต่ำกว่าเดิมมานานมากนะ ให้สังเกตครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง divergence เดี๋ยวถ้าค่ะ ถ้าหากว่าเขา cross down cross low กว่าเดิม เนี่ย เราก็สังเกตเลยเนี่ย เนี่ยเขาอาจจะ cross แถวๆตรงนี้หรือเปล่า ก็เกิดเป็น hidden อ่า hidden bullish divergence ก็ยังเกิดได้ ไม่ได้แย่อะไรนะครับ อันนี้คือแผนที่เรากาวว่าเขาดีนะ แต่ว่าถ้าแผนกาวแล้วว่าไม่ดีเหรอ ก็คือการที่ว่า Stochastic เอส ไอ อ่ะหลุดลงมาข้างล่างเลย หลุดลงมาโซนแถวแถวยี่สิบ สิบหน่วย สิบหน่วยอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะมีโอกาสที่ราคาเขาก็ลงมาโซนสีแดงที่เราวิเคราะห์กันไว้ได้อยู่นะ ก็จะกลับมาทำทรงกันใหม่ เสร็จแล้วก็ต้องปั้น weekly กันใหม่ เพราะว่า weekly ก็คือ weekly ก่อนหน้านี้ Bitcoin สวยมาก เราดูของ Bitcoin ก็พอ เพราะว่า Bitcoin ก็ถือว่าเป็นตัวกำหนดหลายอย่างอยู่ หรืออีกหน่อยอาจจะต้องมาดู weekly ของ Ethereum ได้ไหม เดี๋ยวลองดูหน่อย เพราะว่ามันจะต้องใช้เป็นดัชนี Ethereum แล้ว เหมือนดัชนี Bitcoin นะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมไปหากราฟมาก่อน เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ โอเค ประมาณนี้ เมื่อกี้เนี่ยแล้ว SAND SAND ลูกรัก โอ้ย เจ็บลูก ลูกแทงไหลเชียว อืม ก็ไหลลงมาถึงข้างล่างนะครับ ก็สำหรับ SAND ครับ ผมได้มีไปฟังความเห็นของพี่ท่านหนึ่งที่เคารพนะครับ เขาบอกว่า SAND ก็ยังดูมีอนาคตอยู่ดีนะครับ เออ แต่ว่าสำหรับถ้าเป็นเรารายเล็กๆอ่ะ คือเราอาจจะเล่นรอบเนาะ ระยะสั้นเนี่ย ก็ให้หาจังหวะดูหน่อยละกัน แต่คือในอนาคตจริงๆแล้ว SAND ยังมีโอกาสโตได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ ตามความเห็นที่ผมเห็นด้วยกับเขา อืม โอเค มา เดี๋ยวเริ่มกันเลย อืม โหเขาลงมากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ขอไม้บรรทัดหน่อย เปี้ยงลงมาไส้ทะลัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ย่อเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ โอเค โอเค ได้ครับ เอ้า เราลืม เราดูเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็ได้ โอเค นะ แซน แซนก็เดือนนี้ครับ จะมีข่าวดีครับ Alpha Pass จะเปิดให้ได้ร่วมสนุกกันอีกแล้วนะครับ ก็ให้เตรียมตัวนะครับ นักล่ารางวัล เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาเรื่อยๆ และผมก็จะ active อยู่เหมือนกันเกี่ยวกับกิจกรรม The Sandbox นะ เพราะว่าทาง Human X Club เขาก็จะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับ The Sandbox อยู่แล้ว ก็จะมีอะไรสนุกๆมาเล่าให้ฟังเสมอนะครับ โอเค ปึ๊บ โซนเขียว โซนนี้ได้ ได้ได้ น่าสนใจ อืม โอเค แถว หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้าห้า ดอลลาร์ครับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเก้าห้า ดอลลาร์ ไม่ควรหลุด stop loss นี้ขอ ขอก่อนเลยว่าอย่าหลุด ถ้าหลุดรอไปเก็บแถวแถว หนึ่งจุดหนึ่ง อ่า หนึ่งจุดหนึ่งสาม หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ อะไรประมาณนี้ครับ ค่อยไปรอเก็บข้างล่าง อืม ส่วน indicator ไม่สวยเหมือนเพื่อน ไม่ได้โดดเด่น ไม่โดดเด่นครับ ไม่โดดเด่น ไม่ ไม่สะดุดตา ไม่สะดุดตา <coughs> Divergence ได้ไหม อืม ขอดู Divergence หน่อย Divergence High High มีความใกล้เคียงเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิม Low โอเค ไม่ Divergence อะไรรุนแรงนะครับ ไม่มี ประมาณนี้ครับ สำหรับแซน ต่อมา บี เอ็น บี อืม กลับมาดู โอ บี เอส ภาพมา ภาพมา <laughs> หลอน หลอน เออ ว่าอีกหน่อยเดี๋ยวจะลองใช้ StreamYard ครับ เนาะ StreamYard มันเสียรายเดือนน่ะ ก็เดี๋ยวรอดูก่อน ว่ามันจะตรงกับสิ่งที่เราต้องการหรือเปล่า โอเค อืม อ่า โซนนี้น่าสนใจครับ โซนนี้น่าสนใจ แล้วก็ low เนี่ย ขอขออันนี้แล้วกัน เพราะว่ามันมีเส้น moving average สองร้อย อยู่แล้ว อืม ขยับขึ้นให้อีกหน่อยนึง ให้มีแก็บวิ่งนิดนึง ก็แถวๆโซนนี้ครับสำหรับ บี เอ็น บี ถ้าสามร้อยถ้วนล่ะ สามร้อยถ้วนแล้วกันครับ มันเลขสวยแล้วนะครับ สำหรับ บี เอ็น บี สามร้อยถ้วนไม่ควรหลุดนะครับ ไม่ควร ไม่ควรเละ ไม่ควรไหลแล้ว ขอ สามร้อยถ้วนนะ บี เอ็น บี ถ้าหลุด สามร้อย stop loss หนีออกมา หนีออกมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้าลงมาแถวๆเส้น moving average สองร้อย เนี่ย ก็ สามจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ โอ้ย ลืมไป ผมห้ามแนะนำการลงทุน ผมต้องบอกว่ามีความน่าสนใจในการที่จะหนีออกมานะครับ อ่ คือในการวิเคราะห์กราฟของเราเราจะเป็นการวิเคราะห์โซน เราจะไม่ชี้นำการลงทุนในการที่ว่าคุณต้องซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ แต่เราจะบอกว่าโซนเนี้ยมีความน่าสนใจที่ว่าอาจจะต้อง stop loss ไหม หรือเป็นโซนที่ว่าเฮ้ยอาจจะมีความน่าสนใจในการเก็บอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค indicator ยังไม่สวย ขอเช็คสักหน่อย ไม่สวย ไม่ได้ indicator ไม่โดดเด่นครับ สองชั่วโมงก็ยังไม่เด่น Divergence ก็ไม่มี มีไหม ทำ low low หัว low ล่าง low ข้างบนนี้ก่อนหน้านี้ติดเป็น regular bearish divergence ล่าง low ล่าง low โอเค ไม่ได้ไม่ได้ขัดแย้งอะไรครับ ตอนนี้ถ้าหวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ถ้า อาร์ เอส ไอ สามารถต่ำกว่า ยี่สิบ ได้อะต่ำกว่า สามสิบ ได้เนี่ย ก็จะล้าง bullish เอาไม่ใช่ จะล้าง bearish divergence ได้นะครับ regular bearish ที่ติดเส้นบนเนี้ย เนี่ยเส้นเนี้ยก็จะถูกล้าง แต่ตอนนี้ยังนะ ยังลงไม่สุดนะครับ ใน time frame สี่ชั่วโมง Daily ก็ เอา เอาจริงนะ Daily Daily บี เอ็น บี จับตาดู บี เอ็น บี Daily นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Daily ครับ เหมือนกับว่าความห่างระหว่างเส้นเปอร์เซ็นต์ K กับเปอร์เซ็นต์ D เนี่ยมันห่างน้อยลง มันห่างอยู่อยู่ที่ประมาณ เก้า หน่วย เมื่อกี้รู้สึกว่า Ethereum จะห่างประมาณ ยี่สิบ หน่วย เออ ใช่ครับ ก็ว่าอยู่ เอด้าเหมือนแคบนะ เหมือนแคบ ใช่ มี เอด้าเนี่ยที่เห็นว่าแคบ มีตัวอื่นอีกไหม อ๋อ ขออภัยไม่ใช่ เอด้า บี เอ็น บี บี เอ็น บี นะ บี เอ็น บี แคบมาก ผมว่า บี เอ็น บี เริ่มอาจจะมีมีแรงภายใน เพราะว่าข่าวก่อนหน้านี้ก็คือเขาเป็น Exchange ที่มีการจับมือกับหลายประเทศในการที่ว่าจะได้ license ในการเปิดเปิด Exchange นะครับ อ่า ก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขาแข็งตัวขึ้นได้ เพราะฉะนั้นลองดูลองดู บี เอ็น บี แล้วกัน ลองดู บี เอ็น บี เนาะนะครับ ขอฝากไว้หน่อย ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ <laughs> ต่อมาครับ โอ พี เฮ้ย โอ พี ติดเส้นนะ อ่า ตอนนี้ โอ พี ครับ ติดเส้นของ Regular Bullish Divergence และยังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุด ใช้คำว่ายังไม่หลุด ถ้าหากไม่หลุดมีดีดขึ้นแรงๆได้นะ เฮ้ย ผมพัก ผม ผมวิเคราะห์ไว้ว่าอาจจะมีโอกาสขึ้นแรงนะ ก็เป็นกาวแล้วกันนะครับ แต่ว่าไม่ฟันธงนะ เพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ การที่ทุกคน อ่า การที่เราหรือว่าใครมาวิเคราะห์ อ่า วิเคราะห์กราฟครับ เขาจะเรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ทาง Technical Analysis ไม่ใช่เป็นการทำนายอนาคตนะครับ จะเป็นการวางแผน อย่างถ้าเป็นผมไลฟ์กราฟ ผมจะวางสามแผน แผนที่ว่าเป็นโซนเขียว โซนแดง โซนเหลืองนะ อืม ต่างคนต่างจะมีเทคนิคที่ ที่แตกต่างกัน แต่ว่ามีความใกล้เคียงกัน เพราะว่า indicator ตัวเดียวกันแหละครับ นะครับ <laughs> เออ เราก็จะดูทาง มันก็จะใช้กึ่งจิตวิทยาว่านักลงทุนมองยังไง เราจะมองยังไงนะ โอเคครับ สำหรับ โอ พี ตอนนี้ผมขออนุญาตกลับมาลากโซนในอดีตเลย เพราะว่ารู้สึกว่าต้องหาโซนอ้างอิงที่ดีขึ้น ตอนนี้คือเขาทำ low ที่ต่ำกว่าเมื่อวันที่สอง ของเดือนนี้ที่เขาขึ้นไปแรงๆปึ้ง แล้วเขาไหลลงมากลับมาเท่ากับ low เดิมแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวต้องหาโซนที่ควรจะ ต้านเขาไว้ให้อยู่ นะ ถ้าหากหลุดโซนก็หนีครับ อืม ก็ถือว่า ไม่ควรเก็บ หมายถึงว่าถ้าถ้าเล่นเป็นนั่นเนาะเป็นเทรน อ่าโอเค โซนนี้แล้วกันชอบนะครับ ก็แถว หนึ่งจุดสองห้าห้า ดอลลาร์ครับ เป็นเป็นโซน stop loss ที่มีความน่าสนใจนะครับ ของวันนี้ โอเค ส่วน indicator จริงๆอ่ะ มีติด Divergence ต้องรอลุ้นว่าถ้าหากว่าปิดได้แท่งแล้วไม่หลุด ปิดได้แท่งแล้วไม่หลุดเนี่ย bullish อาจจะติดอยู่ แต่สัญญาณอื่นๆในการกลับตัวยังไม่มีครับ ขอหวังว่า sideway ต่อให้ได้ก่อน อ่ะ ยังไม่มี Daily เป็นยังไงบ้าง อืม Daily ก็มีการ cross กันแต่ว่ายังไม่ cross down ลงชัดเจน รอดูแล้วกันครับ โอ พี ก็จับตาดูได้ นะครับ ประมาณนี้ อืม มีใครสงสัยเปิดไมค์คุยกันได้นะ ว่าแบบ เอ้ย เหรียญตัวไหนยังไง อะไรยังไงนะครับ อืม อ่ะ หมดแล้ว นะ เดี๋ยวเรามา recap recap กันอีกรอบด้วยของ Bitcoin โอเค ปึ๊บ อ่ะ มากลับมา Bitcoin นิดนึงครับ ตอนนี้ Bitcoin ยังย่อต่อเนาะ เพราะว่าผมเปิดในกราฟเล็กเนี่ยเป็น time frame สองชั่วโมง ตอนที่ผิด อ่า ปิดแท่งเทียนก็เหมือนกับว่ายังติดแดงอยู่ แปลว่าย่อต่อ ก็รอดูครับ คืนนี้ได้สนุกกันอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็สำหรับ Bitcoin เดี๋ยวดูเวลาก่อน อ่า ได้ ผมขอ recap Bitcoin สักประมาณ สาม นาที ได้อยู่ เพราะว่าเราตี อ่า เราตีโซนทุกอย่างใหม่หมดแล้วนะ โอเคครับ สำหรับ Bitcoin นะครับ ตอนนี้คือมีการย่อลงมาหลุดเส้นเทรนสีฟ้าครับ เป็นเส้นที่ เป็นเส้นรับที่มีความสำคัญอยู่แล้ว จริงๆ หลุดมาเนี่ยควรจะฮึบ ฮึบตัวเองกลับขึ้นไปให้ได้ในตอน ห้าทุ่ม แต่ตอนนี้เหลือเวลาประมาณ สิบหก นาที ซึ่งมันถือว่า อาจจะยาก อาจจะยาก นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องรอดูถึงตอนแก๊งตีสาม ใช่ แก๊งตีสามอีกทีหนึ่ง ถ้าหากสุดท้ายแล้วภายในตีสามเนี่ย ฮึบตัวเองกลับขึ้นไปไม่ได้เนี่ย ก็ถือว่าอาจจะต้องระวังให้ดีๆ ซึ่ง Bitcoin Stop Loss ที่น่าสนใจของวันนี้ก็คือ สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ เป็นเส้น Moving Average สองร้อย ของ Time Frame Weekly ด้วยนะครับ ไม่ควรหลุด ไม่ควรปิดหลุด แต่จริงๆแล้วใน Time Frame Weekly เนี่ย ยังมีโอกาสให้วิ่งเล่นได้ถึงวันจันทร์หน้าเวลา เจ็ดโมงเช้านะครับ เขาอาจจะวิ่งเล่นอย่างนี้ก็ได้ จึงจึงจึงปิ้วปิ้ง อย่างเงี้ย มีการสะบัด อย่างเงี้ยได้ และสุดท้ายวันจันทร์ตอน เจ็ดโมงเนี่ย มาปิดเหนือเส้นสักตรงเนี้ย ก็ถือว่าไม่เสียทรงใน Time Frame Weekly นะครับ อ่า แต่เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น เราอยากให้ขึ้นแล้ว นะ <laughs> โอเค Bitcoin Indicator ยังไม่สวยครับ ทุกอย่างเป็นทิศทางในการเป็น Sideway Down นะครับ ทั้ง ทั้ง Daily สี่ ชั่วโมง และ สอง ชั่วโมงใน Time Frame เล็ก ก็ยังไม่เกิดสัญญาณ นะ ประมาณนี้ครับสำหรับ Bitcoin มา recap อีกรอบหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอเช็คแชทหน่อยนะว่าแชทมีคุยอะไรไหม อืม ไม่มีใครถามอะไรเพิ่มเติม ใช้ time frame สี่ชั่วโมงเหรอครับ แซนผมดีด alert เลย อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เพราะว่า อ่า alert เนี่ย เราตั้ง stop loss กันไว้เนาะ อ่า ถ้าสำหรับใครที่ตั้งหรือว่าตั้งเป็น alert เวลาที่แตะเนี่ยก็คือหนี อย่างแซนก่อนหน้านี้น่าจะแถวแถวโซน หนึ่งจุดสองเจ็ด หรือเปล่าเนาะ ผมจำไม่ได้ก่อนหน้านี้ที่เราเปลี่ยนโซนเขาลงมานะครับ เดี๋ยวต้องย้อนไปดูในคลิปเก่าก่อนหน้านี้แล้วกัน แต่ตอนนี้ก็คือโซนใหม่ล่าสุดอัปเดตแล้ววันนี้นะครับ โอเค มีใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมไหมครับ สามารถถามได้นะ เปิดไมค์คุยได้เลย หรือว่าจะพิมพ์แท็กก็ได้ ก่อนการปิดไลฟ์วันนี้ครับ งั้นขอแวบ อ้าว สวัสดีครับ อ้าว ใครเปิดไมค์ <laughs> เอาคุณอาร์มเหรอ
อ๋อโอเค
อ๋อ ครับผม อ่า ฝากด้วยแล้วกันครับ งานของ Metaverse Thailand ครับ ของ Nation นะ เขาจะจัดขึ้นที่ อ่า ศูนย์การค้า Central World ครับ ชั้น แปด ผมมีไปร่วมงานอยู่ในวันที่ ยี่สิบ ครับผม ยี่สิบ สิงหาคม ตอนบ่ายสองโมง จะอยู่ใน section ของ อ่า Human X Club หรือว่า The Oasis นะครับ เขาจะมีแจก Alpha Pass Season สาม ด้วย กาวกาวกาว เป่าหู ฮู้ฮู้ เป่าหูเลย <laughs> แต่สำหรับคนที่อยู่บ้านไกลไม่ต้องเป็นห่วงครับ มีฟังออนไลน์ด้วย สำหรับคนที่ฟังไลฟ์ออนไลน์ หรือว่าไปอยู่ที่หน้างานเนี่ย มีโอกาสลุ้นรับ Alpha Pass ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ แต่ไปเจอกันได้ครับ อยากให้เพื่อนไปคุยกัน เพราะว่ามีกลุ่ม Lollipop ครับ เขาก็ไปด้วยนะ เดี๋ยวได้ไปเจอกันด้วย มีเจอคุณเฟิร์ส คุณ อ่า ใช่ คุณเฟิร์สอยู่กทม ใช่ แล้วก็เจอทีมของ Lollipop นะครับ เนี่ย โฆษณาให้เขาเนี่ย กำลังหาซื้อน้องๆอยู่เลย ใครใจดีแบบปล่อยราคามิตรให้กันก็ได้นะ มิตรภาพนะ ไม่ใช่มิจฉาชีพ โอเค งั้นก็ประมาณนี้แล้วกันครับ น่าจะไม่มีใครแท็กถามอะไรเพิ่มเติมแล้ว หุยน่ารักอะราคาน่าครบไหม คุณ อืม คุณอาร์มนะ น่ารักตัวนี้น่ารัก โอเค งั้นก็ขอบคุณทุกคนครับ อ่า ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับฟังรับชมก็หวังว่าการวิเคราะห์กราฟในวันนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย เราไว้พบกันใหม่ในวันศุกร์นะครับ พอดีพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปซ็อกเกอร์ดาว โอเค ไปไปงานเขาเขาไปมิ้นงานกันที่นั่นเลย จัด meeting ปุ๊บมิ้นสดๆกันเลย แบบสนุกดีน่าจะสนุกอยากจะไปดูเหมือนกัน โอเค ขอบคุณครับ ไว้เจอกันวันวันศุกร์ครับ บ๊ายบาย